กุหลาบแม่ปานออกดอกสวยมากเลยค่ะสีแดงเห็นไหมคะแต่นี้โรยแล้วค่ะ นี่ก็กำลังแตกยอดนะคะกำลังแตกยอดจะออกดอกนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ สีแดงสดสวยมากเลยค่ะ มะลิแม่ปานก็ออกดอกดกมากเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม เต็มต้นเลยค่ะ เพียบเลยดอก เห็นไหมคะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย พันดอกใหญ่ด้วยเห็นไหมคะคุณผู้ชม เต็มต้นจริงๆเลยนะคะเห็นไหมคะ และเดี๋ยวแม่ปานจะพามาทำ ใส่ปุ๋ยสูตรนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานก็จะพามา เติมออกซิเจนให้กับต้นกุหลาบนะคะก็มี ขวดหนึ่งใบนะคะจะใช้ขวดใหญ่ขวดเล็กก็ได้นะคะมีอันไหนใช้อันนั้นนะคะแล้วก็กะปินะคะ น้ำซาวข้าวมาหน่อยหนึ่งไว้คอยละลายกะปินะคะ แล้วก็น้ำเปล่าสิบลิตรนะคะเดี๋ยวแม่ปานจะมาละลายกะปิก่อนนะคะ ละลายกะปิประมาณหนึ่งช้อนชานะคะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาละลายเลยค่ะ ทำให้แตกตาข้างตาดอกนะคะออกดอกเยอะๆให้เราได้ชมนะคะกะปินี้ก็ เขาทำมาจากกุ้งเคยตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ละลายให้เข้ากันแล้วเราก็เอาใส่น้ำสิบลิตรเลยนะคะ แล้วก็คนคนคน แล้วเราก็มาตัด ตัดขวด ตัด ประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัดก้นเขา เปิดฝาออกก่อนค่ะ ตัดประมาณนี้ค่ะ ตัดเลย แล้วก็ตัดก้นนะคะ ค่ะให้ได้แบบนี้นะคะ และแม่ปานก็จะมา พรวนดินก่อนนะคะขุดดิน ทำใกล้ๆรากเขานะคะ ทำใกล้ๆรากเขา แม่ปานเติมดินมาแล้วนะคะ ขุดเลย รากเขาจะได้เดินหาอาหารได้ง่ายนะคะ ก็ขุดประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มาตัดก่อนนะคะ ตัดเป็นปากฉลามนะคะตัดเลยแบบนี้ ตัดแบบนี้เลย เอาแหลมๆขึ้นนะคะเอาหันไปทาง รากเขานะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ถม ถมเลยนะคะ ถมไม่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เราทำแบบนี้ เวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดฝาไว้นะคะปิดฝาไว้ แล้วเดี๋ยวแม่ปานก็จะมาเติมประมาณแก้วหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลดลดเลยค่ะเติมเลย ประมาณแก้วหนึ่งค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะเขาแตกตาข้าง เห็นไหมคะคุณผู้ชมเขาแตกเขาแตกตาข้างนะคะเนี่ย ใกล้จะออกดอกแล้วนะคะ เต็มเลยค่ะ นี่แหละค่ะเขาเราทำเติมออกซิเจนให้รากเขาได้เดินหาอาหารนะคะ พอเราไม่ใช้เราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ จะได้ออกดอกเยอะๆให้เราได้ชมนะคะ ค่ะคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ